เฮ้ยนายเป็นใครอ่ะนายเป็นใคร อ๋อจำได้ละ แกจะต้องตายอ่ะลอกเลียนแบบกู มาดิ เจ้าสักเชือกไหม เนี่ยกูมีนี่ทำไง นี่ก็มีเหมือนกัน ไหนอะขี้โมขี้โม อ้า ทำไมอยู่ดีๆจะไม่ไหว อ๋อฉันรอดฉันยังรอด ฉันรอด ฉันไม่ตายโอ้ แต่เก่งจัดนะ อย่าหิวหน่อย โว้แทงกูก่อนเลยเว้ย กะเอาเรื่องเออ อ่ะเข้าไป แกเป็นใครบอกมา กูแย่บอกมึงเป็นใคร กูจะคอน และน้ำมันนี้เป็นวันตายของเจ้า ตายไปเสียเถิด ชวิง ชัว อ้า ชนะได้ไงวะ กระจอกกระจอกนี่หว่า ไปดีกว่า ดูซิว่าจะสู้ใครต่อไป แกเป็นใครเหมือนฉันเลยแต่เป็นสีเหลือง ฉันชื่อว่าแมงโก้มีปัญหาเปล่าฮะ ฉันรู้ว่าจุดนั้น แกอยู่ไหน และฉันรู้ว่าจุดอ่อนแกอยู่ไหน รู้ ไอ้โง่ ตาย ไม่ตายแต่ฉัน ฉันโดนดีกว่า เออ โอ้ไม่นะ ฉันกลับมาเป็นสภาพเดิม แล้วฉันก็ไม่ไม่ไม่เป็นไปไม่ได้อ้า เกิดขึ้นได้อย่างไร ขอฉันสู้ก่อนนะ โอเค โอเค ไม่ก่อนละ มึงก่อนเลย ได้เลยเพื่อนเดี๋ยวกูจัดการเอง มาดูซิใครแข็งแกร่งกว่ากัน แกทำไมฉันคลาง ขากู <coughs> แขนกู นายทำได้เยี่ยมเลยเพื่อน เก่งมาก ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าผมเก่ง มึงยังไม่เก่งหรอก ใครพูดวะ เออ กูนี่ไงกูจะฆ่ามึง แล้วกูไม่รับแล้วกูจะฆ่ามึงทุกอย่าง ชื่อของกูไปซะเอากูมีมี กระจอก อะ และตอนนี้จัดการเป็นพี่ฉันจะฆ่าแก จะตะคอแกนี่นี่นี่ไม่เป็นอะไร อะไรนะ
เดี๋ยวก็ออกไปที่ร้านสิ นี่นั่งนั่ง
เกิดอะไรขึ้น
ถ้ามันแดดก็ขยับเข้าไปขยับเข้าไปนะ
อ้าวคือคือ อ้าว โอเคเพื่อนนายชนะแล้ว เอานี้ไปด้วยนะ เอาไปด้วย ไปเชิญ บายบายกันเลยได้นะ <laughs>